สวัสดีครับทุกคนสวัสดีตอน เช้าเช้าวันศุกร์นะครับ พามาอัปเดต วัว ที่ไม่สบายนะครับชานมไม่สบาย วัวขุนของเราวากิว ตอนนี้ก็เริ่ม อัปเดตฉีดยามาได้สามวันแล้วนะครับ เมื่อ วันนี้ก็ฉีดไปอีกรอบหนึ่งก็เริ่มกินอาหารได้แล้ว เริ่มกินฟางไปบ้างแล้วนะครับ เริ่มกินฟางกินอาหารข้นได้เรียบร้อยแล้ว น่าจะอาการก็น่าจะ ดีขึ้นเนาะชานมเนาะ อาการน่าจะดีขึ้นแล้วเนาะกินฟางกินน้ำได้กินอาหารข้นได้ กินเยอะๆกินเยอะๆนะชานมจะได้หายเร็วๆ ตัวเริ่มยังเดินไม่คล่องตัวเดินแข็งๆทื่อๆยังไงไม่รู้ยังมีอาการ ซึมอยู่นะครับ ยังไม่ร่าเริง แต่ว่าก็เริ่มกินอ่ะกินฟางกินอาหารได้แล้ว ดูเพื่อนๆเขาก็กินตามสบายปกติของเขา แต่ชานมต้องกำลังจะ อาการดีขึ้น ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คงจะหายไปเรื่อยๆ เขียวฟางงับงับงับเลยดู แต่ก่อนแต่ก่อนซึมไม่กินอาหารเลยครับฟางก็ไม่กิน นี่เราก็ฉีดยามาได้สามวันแล้วครับ วันละสามคาบละสามเข็มเช้าเย็น โอวันละสามเข็มไม่ใช่เช้าเย็น เช้าสามเข็ม ช่วงหน้าฝนวัวจะมีอาการไม่สบาย เยอะสบายบ่อยไม่สบายบ่อยนะครับช่วงอากาศหน้าฝนมัน ก็เฝ้าสังเกตวัวดีๆนะครับเพื่อนๆชาว วัวขุนวากิวมือใหม่ พี่น้องของเรา มือใหม่หัดทำ ดูเขาก็กินฟางไปเรื่อยๆแล้ว สบายใจบ้างหน่อยแล้ว หลังจาก สองสามวันมานี้ไม่กินอาหารเลย ผอมหมดแล้วดู <laughs> ไม่กินอาหารมาสองสามวันดูผอมหมดเลย ครับแค่นี้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับกำลังหัดทำช่อง YouTube ใหม่ ฝากติดตามรับชมคลิปช่อง YouTube ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย